นะครับนี่ก็ลุงหว่างก็จะพาน้องตองมาเปิดกล่องนะครับสิ
สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดกล่องจาก คุณณัฐนีนะคะ คุณป้าณัฐนีนะคะ ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ส่งของมาให้น้องตองตั้ง2กล่องแน่
โอ้โห ลุ้นกันเลยน้องตองนะ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดกันเลยนะคะ
มาลุ้นเลยระวังหน่อยนะ อย่าเอาลงลึกนะ
มีดพ่อไม่คมเลยอะ
คมอยู่นะเอากลางก่อน ตืด เอานั่นแหละตรงรอยแหละ เฮ้ยระวังระวังอย่าเอาลึกนะ ตืดตืดไป ตืดไปก่อน ไม่ต้องสีกเอามีดเลย
เอามีดใหม่มาหน่อย
มีดใหม่นะมีดใหม่เอามาหรือยัง เห็นไหมมีดใหม่นะ เห็นเปล่า เอาวางไว้ก่อน นั่นแหละระวังด้วยนะมีดพอซื้อใหม่เลย ใหม่เอี่ยมๆเลยนะ
เปิดทางไหนนะ
เปิดทางนั้นเปิดทางนั้น มาพ่อเปิดมา
ไม่อยากเปิด
ให้พ่อเปิด เปิดเป็นไหม
เปิดทางไหน
นั่นแหละ
ทางนี้เหรอ
ตึ๊บเลย มันมีนั่นอยู่นะไม่ใช่ไม่ใช่ งัดไปทางนั้น งัดถูกไหม เห็นไหมมันเป็น
มาพ่อมาเปิดนะ
นี่เดี๋ยวพ่อให้ดูก่อน เห็นไหมมันมีอันที่เปิดอยู่ ตรงไหนดี แล้วมันไม่อันนี้เขาติดไว้แน่นเนาะ แล้วถ้าเปิดแบบนี้เนี่ย เปิดที่กระดาษ โอ้โหอันนี้มันแน่นนะน้องตอง เราต้องเปิดแบบนี้ดีกว่า
ระวังบาด
นี่ รู้แล้วโอ้ย เราต้องปาดก่อน ยังไงมันเป็นรูอยู่ โอ้โหเดี๋ยวมันจะบาดเดี๋ยวพ่อ
มา ไม่บาดนี่เอาเปิดอยากเปิด
เอาออกก่อน มันเข้าเลยนะมันคมเลยเด้อ
มาหนูรู้แล้ว
โอ้โห เอ้าอันนี้ก็มันไม่ อุ้ย ทำไปทำมามีดจะบาด ต้องระวังนะมันมีดอันนี้มันเข้า มันคมมากนะอย่าเอาลึก
โอ้
อย่าเอาแรงมากนะ ให้มันไปตามร่องให้มันไปตามร่อง
ก็ลอง
ร่องไหม นะ นี่ นั่นละ
เปิดยังไม่ได้เลย
นี่อันนี้ก่อนนี่ก่อนนี่ก่อนนี่ นะครับนี่ก็ ลุงหว่างไม่ได้ แกะนะครับเพราะว่าน้องตองบอกว่าน้องตองจะแกะเอง
ใช่หนูจะแกะเอง
เอาสุดเลยตืดแค่นั้นมันก็ขาดแล้ว ง่ายง่าย
ยัง
โอ้ อะไรนะ รอลุ้นก่อนนะครับพี่ ไปรอลุ้นกันระวังนะ ระวังนะ ตืดนะ ลุ้นไปก่อนหนึ่งกล่องนะครับ
ขนม
ฮะรู้แล้วเหรอ
รู้แล้ว
ไหน ขนมเหรอ
ขนมเต็มเลย
ไม่ใช่ผักแล้วเนอะโอ้ขนม ใส่กล่องอย่างดีเลย
อันนี้เป็นขนมอะไรไม่รู้แต่มาจากเซเว่น เฮ้ยอันนี้หนูชอบ ชีสบอล
โอ้อันนี้อร่อยป่ะน้องตอง น้องตองเคยกินไหม
เคยอยู่
โอ้โห
นี่อันนี้หนูยิ่งชอบเลย
อะไรนั่นน่ะป้า
ของหวาน
มีแต่ขนม
ของหวานแบบหวานมากชอบชอบ
หวานมากนะโอ้โหถ้าหวานมากแล้วต้องกินวันละอัน
โอ้ย
ถ้ากินวันละเยอะไม่ได้
พ่อมันเกินไป
เอ้าก็มันหวาน โอ้โห
อันนี้อะไรไม่รู้นะ
ไหนล่ะของพ่ออยู่ไหน
ไม่มีสักอัน
หวาน โอ้
อันนี้พ่อสมควรกินนะมันเป็นผักสลัด
ไหน
กับกล้วยทอด
โอ้โหอันนี้ของพ่อเหรอ
ใช่ค่ะ
ไหนล่ะสิ
อันนี้ของหนูหมดเลย
โอ้โห
นี่ขนมหนู นี่ก็ของหนู
อันนี้ก็ น้องตอง
ของหนูหมด
ไหน ของน้องตองเยอะแค่บาทนี้
เดี๋ยวเอาไปแบ่งเพื่อนสองอันพอ
ไหน
นี่หนูก็จะกิน
โอ้โหเดี๋ยวนะดูก่อน ว่ามันมีกี่อัน หนูต้องยกให้ FC ดูก่อน
หนึ่งอัน ถือ
ต้องวางไว้หน้านี้ ถ้าถือมันก็ล้นมือ
สองอัน
แล้วถือไว้ที่ไหนละบัดนี้
สามอันก็วางไว้สิ
เอา พ่อบอกว่าจะวางน้องตองไม่ให้วาง
สี่อัน
โอ้โห
ห้าอัน
มะถั่วดิน
หกอัน
โอ้โห
เป็นอะไรไม่รู้นะ
ไหนเป็นขนมเหมือนกัน
เจ็ดอัน
หรือว่ามาม่าบ่7 อันโอ้โห
โอ้8 อัน9 อันอันนี้บุบแล้ว9
โอ้โหโอ้โห
อัน
โอ้โห
10 อัน
ว้า
อะไรอะช็อกโกแลตเหรอ
ไหนก็เปิดดูหน่อยสิอันนี้อะไร
ช็อกโกแลต
โอ้โหน้องตอง น้องตองได้กินของดีจังเลย
เท่าไหร่นะ10 อัน11 12 อัน
โอ้โหเดี๋ยวพ่อแกะดูเนาะ แกะชิมบ้างแหน่
แล้วแต่สิ เดี๋ยว
ของดีทั้งนั้นเลยน้องตอง
อร่อยแน่ๆทีนี้หนูก็ไม่ต้องคิดเรื่องอาหารของหวานแล้ว
น้องตองก็ได้เก็บตังค์ไว้
หนูมาลุ้นอีกอันหนึ่งดีกว่าอย่างรวดเร็วนะคะวันนี้
โอ้โหเป็นแบบนี้นะน้องตอง
ลุ้นอย่างรวดเร็ว
อันนี้ให้พ่อ
เอารวดเร็ว วันนี้ลุ้นอย่างรวดเร็วนะคะเพราะว่า เราจะไปดูดาวหางกันนะคะ
ดาวหางเหรอ
วันที่ 21 คืนวันนี้
โอ้เดี๋ยวพ่อกินหน่อย พ่อชิมหน่อย โอ้โห เอาตัวนั้นลงมาลุ้นกันต่อเลย
เก็บ อีกอันนึงก็แบบไม่ได้หนักเท่าไหร่อันนี้น่าจะของพ่อนะ
อร่อยอร่อย ระวังมีดด้วยนะ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆอย่าเอาลึก อย่าเอาลึกเอาพอแค่ปลายมันพอแล้วนั่นแหละ อร่อยนะน้องตอง
ใครมันเจาะ
ไหน
ตรงเนี้ย
อ๋อ ก็ไม่รู้แหละถ้าเขาก็อยากจะดู
ทำไมเขาอยากรู้จังเลยฮะ
ตัวนี้ ก็ ให้เขารู้นะ ไม่ระวังนะ โอ้โห เอาลุ้นอีก
เอ้ย
อะไร
หนูชอบมาก
ไหนดูหน่อย
นี่
เอายังไม่เห็นตัวก็
โอริโอ เอาไว้กินกับนม
โอ้โห แจ๋วเลยแจ๋วเลย
รักเลยอ่ะคนนี้
แล้วก็ต้องขอบคุณ
หนึ่งอัน
แล้วก็ต้องขอบคุณ FC นะ เพราะว่า FC ใจดีจังเลย
อันนี้อันเดิมอีกแล้วนี่ สองอันมันอร่อยนะมัน อุ้ย สามอันอันนี้เป็นช็อกโกแลตต้องเอาไปแช่แข็ง
พ่อยังไม่เคยกินสักที
สามอันแล้วนะคะ
โอ้โห3 อันแล้ว
สี่อัน
4 อัน
ห้าอัน
5 อัน ขนมทั้งนั้น
อะไรอ่ะ
ขนม
อะไรอ่ะขนมอะไร
ไหนอ่านดูสิ
ห้าอันใช่ไหมหกอันมันเป็นภาษาอังกฤษ
ไหนภาษาไทยก็มียังไง
7 8อัน
เขาเรียกว่าฟันสติ๊กอะไร ฟันสติ๊ก มันผสมเผือกโอ้โหเป็นตาอร่อยแท้เลยน้องตอง
7 8อันรับเอาไป และอันนี้ก็9อันนี่หนูจะกิน
5 อันโอ้โหเดี๋ยวใส่กล่องไว้เหมือนเดิม
เจ๊ เอามา
ใส่ ใส่เลย
ไอตัวที่เป็นช็อกโกแลตอะไม่ต้องใส่
นี่นะอันนี้ก็อยากจะลองกินดู เป็นตาแซ่บแท้
แบบ แกะข้าวสิ
แล้วจัดมันต้องจัดให้เป็นเหมือนที่มันมามันจะได้เต็ม แล้วก็ จะจัดให้โอ้โห โอ้ย
หนูชอบเล่นอันนี้มากเลย อันนี้แช่แข็งไว้
นี่อะไร แช่แข็งนะ
เดี๋ยวมันจะละลาย
อันนี้กินด้วยนะนี่
กินได้เลย
โอ้กินให้กินเลยเหรอ
เหลือไว้ให้หนูด้วย
เดี๋ยวพ่อกินแล้วนะ เดี๋ยวพ่อกินด้วยนะ นะ FC กินแล้วนะครับ FC เดี๋ยวสีก่อน ไหน โอ้โหนี่ไงโอ้มันเป็นแบบนี้ นี่มันเป็นแบบนี้ ไหนถั่วอะไรโอ้โหน้องตองทำไมเอาเยอะจัง
เอาไปแบ่งเขา
โอ้แบ่งเพื่อนนะ เอาใส่ถุงด้วย
นี่แล้วใช่ไหม
ใส่ถุง
ของหวานเอาไปแบ่งได้ไหมล่ะ
อร่อย
เผื่อบางคนไม่กินกัน
อร่อยนะ
สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะต้องขอบคุณ คุณป้า นัท อะไรนะ
ณัฐนี อ่านดูดิ
ใช่หรอ
ใช่
ณัฐนีขอบคุณคุณป้าณัฐนีมากๆเลยนะคะที่ส่งของอร่อยๆมาให้น้องตองได้กิน ตอนยามหิวตอนกลางคืนนะคะ ขอให้คุณ ณัฐนีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะไม่เจ็บไม่จนนะคะการงานการเงินก็ขอให้ลื่นไหลนะคะขอให้ครอบครัวของคุณณัฐนีนะคะเจอแต่ความสุขความร่ำรวยนะคะขอให้องค์ปู่ปาริจิตนาคราชคุ้มครองคุณณัฐนีนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับ ครับนี่ก็ขอให้ FC ใจดีนะครับคุณณัฐนีนะครับขอให้ครอบครัวของคุณณัฐนีมีแต่ความสุขความเจริญนะครับอายุมั่นขวัญยืน อย่าเจ็บอย่าจนนะครับขอให้ร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงปังปังนะครับ ขอให้คิดสิ่งใดก็สมความ ปรารถนานะครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองขอให้ได้ทอง นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากค่ะ บา
อายุมั่นขวัญยืน
ย เดี๋ยวหนูเอาไปแช่ก่อนแป๊บนึง อันนี้ละลายง่ายนะพ่อนะ
ไหนไหนไหน
เนี่ย เราต้องเอาไปแช่ไว้
มาแช่ไป
แบงแบง เอ็นหน้าปกหรือถ่ายคลิป
<laughs> บ๊ายบาย
บ๊ายบาย